สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็พาทุกคนมาดำน้ำยิงปลาแล้วนะครับผม กับบรรยากาศหนาวๆตอนนี้นะครับผมบรรยากาศเย็นมากครับผมที่ทางเชียงใหม่ลำพูนนะครับ ก็วันนี้เรามากับพี่เพชรคนเดิมนะครับผม
ลุยครับผม
ลุยเดี่ยวสองคนครับ
ลุยเดี่ยวสองคนครับ
เดียวบุกเดียวสองลำรถครับผม
สภาพหมายวันนี้เป็นใต้สะพานตอหม้อนะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้เขาทำ เขาเรียกอะไรพี่เพชร
เลี้ยงหินครับผม
ริมฝั่งนะเป็นเรียงหินครับ มันเป็นคนทำงานตรงนู้นนะ น้ำไม่น่าจะขุ่นขึ้นมาถึงขั้นบนนะครับ ดูสภาพหมายทุกคนน้ำใสมากครับ เดี๋ยวจะดำตามตอหม้อแล้วก็ใต้ หญ้าแขบพวกนี้นะ นี่ก็เป็นเวสสูตรตัวใหม่ของผมนะทุกคน
สองท่อนนะครับ
ฟิตเปี้ยแล้วครับผม <laughs> สวยๆครับหนาๆกับเหมาะกับบรรยากาศเย็นๆ ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในน้ำทุกคนเดี๋ยวลุยเลยกันครับผม let's go
สำหรับสภาพน้ำวันนี้ครับทุกคน ก็ถือว่าใสแจ๋วเลยนะครับ ตรงใต้สะพานตอม่อนี่เห็นไปได้ไกลไหมทุกคน เห็นไปได้ประมาณ2 เมตรได้ไหมครับ ตรงนี้เป็นเสาตอม่อเก่านะครับ เขาทำสะพานขึ้นมาใหม่ครับ แล้วก็มีเสาเดิม อยู่ในน้ำนะ ก็หมายตรงสะพานตอม่อนี่ไม่ค่อยเจอปลาทุกคนเจอแต่ปลาเล็กนะ ตรงนี้เป็น ใต้หญ้าแขบนะทุกคน เป็นปลาไอ้แถวบ้านผมเรียกปลาปกนะ ภาษากลางน่าจะเป็นปลาแก้มช้ำหรือเปล่าครับ ก็ไซส์ฝ่ามือทุกคน แต่ผมก็ยังไม่ยิงนะ รอ จังหวะครับ เผื่อว่ามีปลาใหญ่เข้ามานะ เยอะมากครับผม ปลาจะไปซ่อนอยู่ในพงหญ้านี่นะครับ นี่ก็เป็นฝูงกระสูบครับแล้วก็ตะเพียนอยู่ด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวทุกคนดูจังหวะนี้ครับผม ผมทำเสียงเรียกแล้วก็ นอนนิ่งๆครับรอปลาเข้านะครับผม มาแล้วครับผม ปลานิลทุกคน ผมยังไม่ยิงนะว่า ข้างหลังปลานั่นเป็นเสาตอม่อทุกคน รอให้ปลาว่ายผ่านออกไปครับ แล้วก็ จังหวะนี้ครับผม จึ๊กก็ให้ครับผมเดี๋ยวดูครับช้าทุกคน พลาดเองครับผมจังหวะนี้ครับ
<laughs> มัวแต่ห่วงภาพสวยทุกคน จริงๆคือลังเลอยู่ครับว่าจะยิงดีไม่ยิงดีนะดูตัวยังไม่ค่อยโต แต่ว่า เห็นตัวแรกก็ต้องแหกหมานก่อนนะแต่ไม่หมานซะแล้วครับผม อ่อนอีกแล้วครับผมโชว์อ่อนอีกแล้ว
เรามารับชมผลงานทางด้านพี่เพชรกันบ้างครับทุกคน ก็เพชรดำใต้หญ้าแขมครับ น้ำตรงนี้ค่อนข้างที่จะใสทุกคน ภาพสวยมากเลยครับ นี่ก็เป็นปลาแก้มช้ำอีกแล้วทุกคน หมายนี้มีปลาแก้มช้ำเยอะครับอยู่ปนกับกระสูบแล้วก็ตะเพียนนะทุกคน นี่เป็นรอบครับที่ชาวบ้านเขามาวางทิ้งไว้นะ เดี๋ยวดูครับเพชรเจอ รังของปลาแก้มช้ำนะทุกคนแล้วก็กระสูบครับ ตรงนี้นี่เยอะมากทุกคนแต่ว่าตัวยังไม่ค่อยโตนะครับ ก็ตามสไตล์ของเราครับเรายังไม่ยิงนะเผื่อว่าเราจะเจอตัวใหญ่ครับ ถ้ายิงตัวเล็กแล้วปลามันตื่นนี่ ตัวใหญ่ก็จะหนีไปเลยนะ ก็เสียโอกาสครับแต่ถ้าเรานิ่งๆอย่างเงี้ยเรายังมีโอกาสกลับมายิงมันได้นะปลาตัวเล็กพวกนี้ครับ มันก็จะว่ายวนไปวนมาอยู่เนี่ยนะครับ ตามภาพเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะพาเข้าไปชมใกล้ๆนะ นี่ครับมาซ่อนอยู่ข้างใน หญ้าแขมไหมทุกคน น่าจะทะลุอีกฝั่งได้ครับวนไปวนมาอยู่นี่นะเยอะมากครับน่าจะมี10 กว่าตัวได้มั้ง เราก็ไม่ได้ยิงปลาทุกตัวนะทุกคนคือสำหรับเราเราไม่ได้ทำเป็นอาชีพนะผม การดำน้ำยิงปลาเป็นความชอบส่วนตัวของเรานะครับ ก็ ชอบบรรยากาศใต้น้ำครับผมภาพสวยๆแล้วก็ สงบเงียบเลยครับผมก็ ใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะครับผม ไม่ต้องคิดอะไรมากมายครับ ก็บางวันก็ พอได้กับข้าวนะบางวัน ก็แห้วนะครับผมที่ผมไปไม่ได้คลิปก็มีครับผมเยอะอยู่ แต่ก็มีความสุขกับการที่เราได้ทำนะทุกคน นี่ครับจังหวะนี้ปลากระสูบเข้านะทุกคน อยู่คนละฝั่งครับพี่เพชรนะเดี๋ยวดูภาพช้าครับ ยิงต่ำไปนิดหนึ่งนะทุกคน
โอ้ไม่โดนครับผมกระสูบ โอ้โห นึกว่าโดนเห็นเชือกวิ่ง
หลังจากที่ดำสำรวจอยู่นานทุกคนถึงเวลาที่ต้องจัดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูครับปลาตัวแรกของพี่เพชรวันนี้ครับเป็นปลาอะไรครับผม น้ำตรงนี้เป็นตะกอนฟุ้งขึ้นมาคือตะกอนจากตัวพี่เพชรดำเมื่อกี้นะครับผม ก็สำรวจโดยรอบแล้วก็วนกลับมาดำที่เดิมนะครับ มาแล้วครับทุกคน รับชมภาพช้าครับทุกคน เข้าแบบนี้ก็เรียบร้อยครับผมเต็มๆครับโดนจุดนอกเลยนะทุกคน
ไม่ใช่ตะเพียนครับผมนึกว่าตะเพียนโอ้โห เหมือนเป๊ะ โอเคครับสวยครับ
จังหวะนี้มีกระสบกับตะเพียนนะทุกคนอยู่ไกลๆนู่นนะครับ ก็ว่ายผ่านไปครับ หลังจากที่มองโดยรอบแล้วทุกคนไม่เจอปลาแล้วนะก็ ปลาตะเพียนตัวเดิมครับผมว่ายวนกลับมาที่เดิมนะมาแล้วครับ ดูเหมือนว่าจะไม่โดนนะทุกคนเดี๋ยวดูภาพช้านะครับแต่จริงแล้วเต็มๆเลยทุกคน สวยๆนะครับตะเพียนตัวนี้
สวยๆอยู่ครับตะเพียน โอ้โอ้โอ้ เป็นไร สุดยอดครับผม
ตอนนี้เราก็ขยับหมายลงมาด้านล่างนะทุกคน มาที่ฝายน้ำล้นนะครับ อยู่ใกล้ๆกับหมายที่เราดำตรงสะพานตอม่อเมื่อกี้นะครับ ก็ด้านล่างฝายก็จะเป็นโล่งๆอย่างนี้เลยนะทุกคน มองจากด้านบนนี่เห็นขี้ปลานิลนเยอะมาก แต่ว่า เราจะลงด้านบนฝายนี้ก่อนนะครับ ตรงที่จอกแหนนะ ก่อนที่ผมจะลงน้ำทุกคน ผมได้ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่กล้องนะ แล้วน่าจะไปกดไปโดนใส่โหมดของกล้องครับผม เปลี่ยนเป็นโหมด time warp นะ ภาพก็จะไวอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ว่าก็ดีครับผม ก็ให้คลิปสั้นลงนะ จังหวะนี้ผมเจอปลาเยอะทุกคน ดำใต้จอกแหนนะ แหนแบบนี้ค่อนข้างที่จะคันหน่อยนะทุกคน แต่ว่าเรามีเวทสุดก็พอทนได้นะครับ ในดูจังหวะนี้ทุกคนเราเจอปลากระสูบเยอะครับ ไซส์กำลังสวยเลยนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ยิงนะ ผมมองหาจ่าฝูงนะ พยายามมองหาตัวที่ใหญ่ที่สุดครับ ปลาก็จะวนไปวนมาอย่างเงี้ย ถ้าเราอยู่นิ่งๆนะทุกคน น้ำตรงนี้ค่อนข้างที่จะนัวตาหน่อยนะครับผม ไม่ได้ใสมากนะ ก็พอมองเห็นครับ เนี่ยทุกคนจอกแหนแบบนี้ครับ คันครับผม นี่ครับ เพิ่งรู้นะ แล้วก็ไปเปลี่ยนโหมดกล้องเรียบร้อยนะผม เป็นโหมดธรรมดานะครับ ตรงที่ จอกแหนแล้วก็สว่างหนาๆก็จะน้ำ ข้างใต้ก็จะมืดอย่างนี้นะครับ พอทำเสียงเรียกเราอยู่นิ่งๆทุกคน ปลากระสูบมาเยอะมากเลยครับ จังหวะนี้เข้าใกล้มากนะ ผมก็ ว่าจะยิงอยู่เหมือนกันนะ จะตัดสินใจยิงอยู่ แต่ว่าปลาไวก็ผมว่ายไปว่ายมาอย่างนี้นะ ผมก็เลยเปลี่ยนใจทุกคน ผมเห็นมืดๆอย่างนี้ คิดว่าน่าจะมีปลาซ่อนอยู่ตรงที่มืดๆนะ ผมขึ้นไป เปลี่ยนฉมวกกับเอาไฟฉายมาทุกคน ผมเปลี่ยนมาใช้ 40 เซนนะ เดี๋ยวรอดูครับผม เป็นไงนะ นี่ครับ 40 เซนมาแล้วกับไฟฉายครับผม มุ่งตรงไปตรงที่มันมืดเลยนะ ไฟฉายส่องเข้าไปตรง เป็น พงหญ้าทุกคน แล้วก็ข้างบนเป็นสว่างครับ เต็มหมดเลยนะ ก็ยังพอขึ้นหายใจได้น้ำตรงนี้ไม่ลึกทุกคน ถ้าเรายืนจริงๆก็น้ำ ถึงแค่อกเองนะ ยันตัวขึ้นหายใจได้ครับผม ถ้าลึกๆนี่แบบนี้ผมไม่เข้าไปอันตรายครับผม เดี๋ยวเราขึ้นหายใจไม่ได้นะ เดี๋ยวมาดูจังหวะนี้ทุกคน ก็ดำดูสักพักแล้ว ไม่เห็นตัวใหญ่นะ ต้องจัดแล้วครับผม ถึงเวลานี้ กระสูบใสสวยครับทุกคน แบบนี้เรียบร้อยครับผม ดูเชือกวิ่งครับผม ตัวก็ไม่ค่อยโตนะครับ กระสูบนี่แรงเขาดีมากนะ ต้องดำออกมาหาช่องคลื่นหายใจทุกคนเพราะว่าตรงนี้ สวะค่อนข้างจะหนานะครับ ดูตรงโล่งๆครับผม
แต้มแรกทุกคน กระสูบครับ สวยๆอยู่นะครับ กระสูบน้อย <laughs>
เดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูจังหวะเดี๋ยวฟาดของปลานิลตัวนี้ทุกคน ไวมากครับผมเดี๋ยวดูนะครับ มาจากมุมด้านล่างขวาทุกคน ดูครับช้าทุกคน ไวมากแต่เราก็ไวเหมือนกันนะ เดี๋ยวดูครับใครไวกว่ากันทุกคนภาพช้า โคตรไวอ่ะ ตรงนี้เป็นด้านล่างฝายทุกคน ก็จะมีเศษหญ้าแขมแล้วก็เศษกิ่งไม้ครับลอยมาติดตรงโขดหินนะ น้ำไม่ลึกทุกคนตรงนี้ครับ เพราะว่าด้านล่างฝายนี่มันโล่งทุกคนปลาไม่มีที่อยู่นะตรงไหนที่มี พวกสวะมีเศษหญ้าพวกนี้ติดปลาก็จะว่ายอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวดูนะทุกคนตรงนี้ผมเจอปลาเยอะมาก มาดูครับว่าเป็นปลาอะไรครับ นี่ทุกคนเป็นฝูงใหญ่แล้วครับเป็นกระสูบกับตะเพียนนะทุกคนส่วนใหญ่จะเป็นกระสูบนะครับ กระสูบขีดครับผม ไซส์กำลังโตเลยครับกำลังโซนเลยนะ ผมก็มองหาตัวที่ใหญ่ที่สุดนะทุกคน มาแล้วครับตัวที่ผมต้องการครับผม จึกเข้าให้ครับผมเดี๋ยวดูครับช้าทุกคน โคตรไวแล้วครับผม หมายนี้ปลาเชี่ยวมากทุกคน ยังมีว่ายกลับมามองทุกคนทำไรอะนุช สงสัยคงอยากเจอนะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับผมเป็นพงหญ้าทุกคน เป็น ริมฝั่งครับผมเป็นต้นหญ้าที่ขึ้นริมฝั่งนะ ก็จะรกหน่อยครับผมน้ำไม่ลึกทุกคนเห็นผิวน้ำอยู่ด้านบนอยู่นะครับ เพราะว่าผมดำตรงที่โล่งๆนี่ไม่ค่อยเจอปลาผมเห็นแต่ขี้ปลานะ แต่วันนี้อยู่ด้วยกัน2ตัวทุกคนดูใกล้ๆครับผม ปลานิ่งมากเลยครับ เจอแบบนี้เข้าไปครับผมจุดน็อกเลยนะทุกคน ไม่ต้องขยับแล้วครับแบบนี้
ใส่ทอดทุกคน ไม่ค่อยเจอนะแต่ไม่ต้องยิงนะครับ กับข้าวเย็นนี้ ปลาดินใส่ทอด
เรามาดูจังหวะพี่เพชรเฝ้าหลุมปลานิลทุกคน นี่ครับหลุมปลานิลตรงนี้นะ พี่เพชรก็ทำเสียงเรียกทุกคน มาแล้วครับเจ้าของครับ เข้าแบบนี้ก็เรียบร้อยทุกคน ใสสวยแล้วครับปลานิลตัวนี้
ผมวันนี้ โอ้โห อ้วนตึ๊บเลยครับ สุดยอดครับผม
ตรงนี้เราก็ขยับหมายแล้วทุกคน ก็ขยับหมายมาใกล้ๆกับหมายเมื่อกี้ครับผม แถวนี้มีสะพานเยอะครับ ก็มาดำอีกสะพานหนึ่งนะ เป็น สะพานตอม่อตรงนี้ค่อนข้างที่จะมี ความลึกพอสมควรทุกคน ก็บางจุดมีถึง 5-6 เมตรนะ ถ้าเราดำลงลึกๆน้ำก็จะนัวตายครับผม น้ำจะใสแค่ผิวน้ำนะ ก็ตรงนี้ผมเจอเรื่อง ทำให้ตกใจทุกคน ตกใจพอสมควรนะ เดี๋ยวเราดูกันผมว่า อะไรครับทำให้ผมตกใจนะ หมายนี้ตรงสะพานนี่ไม่ค่อยเจอปลาทุกคน หมายสวยนะ แต่ไม่เห็นปลาเลยครับ เนี่ยทุกคนตรงนี้ครับผม เห็นเงาไกลๆไหมครับ ตอนผมดำจริงๆผมไม่เห็นนะ เดี๋ยวเราดูครับว่าเป็นอะไรทุกคน ก็ดำเลื้อยไปเรื่อยๆครับผมตามผิวน้ำนะ อยู่ใต้สะพานก็จะมืดหน่อยครับผม เห็นเงาครับข้างบนนะครับ ทุกคนน่าเหมือนอะไรครับทุกคน เนี่ยครับมาเห็นตรงนี้ตกใจมากเลยนะ เดี๋ยวดูดีๆครับผมก็ ตั้งสติแล้วดูนะ มันแค่ขอนไม้ธรรมดาทุกคน แต่ว่า ดันมาเหมือนพญานาคทุกคน จังหวะนี้ผมกำลัง จะถอยมาขึ้นหายใจพอดีทุกคน บังเอิญครับผมไปเห็นปลา นิลครับว่ายเข้ามาพอดีในไกลๆนู่นทุกคน เดี๋ยวดูครับผม นี่ครับกำลังถอยออกมานะ นี่ครับปลาเข้ามาแล้วทุกคน ก็ต้อง กั้นใจนิดหน่อยครับ ถ้าขึ้นหายใจเดี๋ยวกลัวปลาจะหนีนะ เรียบร้อยก็แบบนี้ครับผม ยิงคาล่องหินเลยนะ
เกือบจะขึ้นแล้วทุกคน กำลังถอยขึ้นมาจอยเห็นปลาเข้าดีนะ ปลานิลไซส์ถอย ไซส์ทอด ไซส์สวย
หมายนี้ผมดำตามตอหม้อสะพานแล้วก็ใต้พงหญ้า ตามกอหญ้าที่ขึ้นในน้ำทุกคนไม่เจอปลาเลยครับ จังหวะนี้ผมเลยตัดสินใจดำมาอยู่ตรงกลางแม่น้ำนะตรงโล่งๆนะครับแล้วก็ทำเสียงเรียกนะ แล้วก็นอนรอนิ่งๆทุกคน เดี๋ยวปลาก็เข้ามาจริงๆนะผมจากมุม ด้านล่างขวามือทุกคนปลาเข้ามาแล้วนะจังหวะนี้ครับแต่ผมยังไม่เห็นนะเพราะว่าน้ำมันนัวตาทุกคน นี่ครับกำลังมาเห็นนะมองดูครับจริงๆปลาอยู่ไกลทุกคน นี่ดูภาพช้าครับผม ก็เราปรับแสงช่วยนะครับในวิดีโอก็เลยดูเหมือนปลาอยู่ใกล้ครับ
ใส่สวยครับเกือบไม่เห็นนะตัวนี้ ใช้ได้เลยสวัสดีครับ สวยๆ
เรามาดูจังหวะพี่เพชรลุยพงหญ้ากันทุกคน ตรงนี้หญ้าขึ้นตรงกลางน้ำนะ จะเป็นเนินขึ้นมาตรงกลางน้ำครับน้ำไม่ค่อยลึกตรงนี้ ปลาว่ายผ่านมาก่อนนะครับ จริงๆมันน่าจะรอดนะตัวนี้นะทุกคน แต่ว่า มันคิดยังไงไม่รู้มันว่ายกลับมาทุกคนเห็นไหมครับ พี่เพชรก็เลยจัดเลยนะให้ดูแบบช้าครับผม ต้นหญ้าแขมนี่บังพอดีเลยหมาบุงกอกพอดีนะ ก็ใส่ทอดครับผม ย่างเกลืออร่อยครับ
ทอดครับผม สุดยอด ชันเหรอ
โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ครับ ก็ย้ายไปย้ายมา ห <laughs> ลายหมายนะใกล้ๆกันครับผมหมายอยู่ใกล้ๆกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานวันนี้นะทุกคนพอได้
พอได้ครับพอได้
แกงได้ทอดกินนะครับ ผลงานวันนี้ครับทุกคน
สวยอยู่ครับ
ไซส์สวยๆนะครับผมเป็นปลานิล ปลาตะเพียนแล้วก็สุบแล้วก็เนี่ยครับ แถวบ้านผมเรียก ปลาปกนะ ภาษากลางน่าจะเป็นปลาอะไรนะพี่เพชร
ไอ้แก้มช้ำหรือเปล่าครับ
ปลาแก้งช้ำหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะผมนะครับ ตัวใหญ่ทุกคน
เริ่มตุ๊บ
ไซส์นี้ ไข่น่าจะเต็มท้องแล้วครับ ย่างเกลือทุกคนอร่อยครับ ก็โอเคครับทุกคนสำหรับที่นี้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปทุกคนช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม สวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับ